สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้ เป็นวันแรกนะครับที่เราได้มาเจอกันนะครับ ครูขอแนะนำก่อนนะครับครูชื่อครูวินัยนะครับเป็นผู้รับมอบหมายให้มาสอนวิชาศึกษานะครับให้กับพวกเรานะครับนักเรียนชั้นป.1 นะครับ เอาละ นะครับหน่วยการรู้ที่1นะครับที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะครับ ก็คือเรื่องของอวัยวะภายนอกนะครับ อวัยวะภายนอกที่เราต้องรู้และเราต้องทำได้ก็คือ1นักเรียนต้องอธิบายนะครับลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกได้นะครับ นะ2นักเรียนอธิบายวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะครับคือเมื่อเราเรียนรู้แล้ว นะครับว่า อวัยวะภายนอกมีอะไรบ้างนักเรียนต้องอธิบายแล้วก็บอกวิธีการดูแลรักษามันได้นะครับ มาดู ในเรื่องนี้จะมีผังสาระการเรียนรู้ อะไรบ้างมาดูนะครับ อวัยวะภายนอกที่เราต้องรู้นะครับก็คืออวัยวะต่างๆของร่างกายสิ่งแรกที่เราควรจะรู้คือตำแหน่งนะครับตำแหน่ง ของอวัยวะภายนอกนะครับ เมื่อรู้ตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าลักษณะ และหน้าที่ของอวัยวะภายนอกมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงนะ เมื่อเรารู้ลักษณะและหน้าที่แล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องบอกได้คือเราต้องรู้วิธีการดูแลรักษานะครับ อวัยวะภายนอกดูแลยังไงให้มันถูกวิธีนะครับ นะเอาละต่อไป นะครับ มาดูอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะครับ ประกอบไปด้วยอวัยวะที่มีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนที่1ในเรื่องของอวัยวะภายนอกนะครับอวัยวะภายนอกคืออะไรครับก็คือ อวัยวะของร่างกายนะครับที่เรามองเห็น และจับต้องได้ นะครับ เช่นผิวหนังมือเท้านะครับ ถ้านักเรียนอยู่ใกล้กระจกนักเรียนก็สามารถไปหันหน้าไปมองกระจกได้นะครับว่า อวัยวะภายนอก นะครับที่ครูบอกเนี่ย นอกจากผิวหนังมือเท้าแล้วยังมีอะไรอีกนะครับที่นักเรียนสามารถมองเห็นได้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือ อวัยวะภายในนะครับอวัยวะภายในก็คืออวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะครับนักเรียนสามารถมองเห็นได้ไหมครับ นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ นะครับและจับต้องไม่ได้นะครับเช่นไรบ้างเอ่ยอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายเราเนี่ย นะครับที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ เช่น ก็จะมีหนึ่งมีหัวใจ เห็นไหม มีปอด เห็นไหมครับมีตับ มีไต และมีกระเพาะอาหารนะครับนะ อวัยวะสองส่วนนี้นะครับมีความสำคัญนะครับเพราะจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้นะครับนะ เอาละมาดู ตำแหน่งบ้างนะครับตอนนี้มาดูตำแหน่งว่าตำแหน่งของอวัยวะภายนอกนะครับ ก็จะมี อะไรครับมีหนึ่ง มีศีรษะและเส้นผมนะครับเห็นไหมตอนนี้ ถ้าทุกคนมองยืนอยู่หน้ากระจกก็จะเห็นอย่างแรกคือศีรษะและเส้นผมก่อนนะครับ นะ อย่างที่สองที่เรามองเห็นก็คือตาเห็นไหม ตาเราเนี่ยเหมือนกันไหมครับ ตาคนเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับบางคนตาตีบางคนตาโตนะครับต่อไปนอกจากตาแล้วมาจมูกนะครับ จมูกของคนเราทุกคนนะครับครูบอกว่าทุกคนมีจมูกนะครับแต่ลักษณะของจมูกเนี่ย มันจะเหมือนกันไหม ลักษณะจมูกมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนจมูกโด่ง บางคนจมูกโต บางคนจมูกเล็กนะครับนะ ปากเห็นไหมตำแหน่งปากก็อยู่แถวใบหน้าเห็นไหมปากและฟันปากของเราก็ไม่เหมือนกันนะครับฟันก็อาจจะไม่เหมือนกันลักษณะฟัน จะไม่เหมือนกันนะครับต่อไปมาดูที่เท้าเห็นไหม เท้าคนเราเนี่ย อาจจะมีเท้าที่ เป็นไง ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับบางทีนิ้วกลางนิ้วอะไรเนี่ยนะครับดูที่เท้า ต่อไปขา แล้วก็มาแขนนะครับแขนเสร็จแล้วก็มือเห็นไหม นี่คือนะครับอวัยวะ นะครับที่เราสามารถมองเห็นได้ เห็นไหมจับต้องได้หยิกก็จะเจ็บ นะครับนะ สุดท้ายก็เป็นในเรื่องของหู เห็นไหมครับหูของเราไว้ทำอะไรเดี๋ยวไว้รู้กันชั่วโมงต่อไปนะครับ นะนี่คือตำแหน่งของอวัยวะภายนอกนะครับที่นักเรียนต้องรู้ว่า ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน เรามองจากข้างบน มองจากข้างบนลงมา จากหัวลงมาเนี่ยเรามองเห็นอะไรบ้างเห็นไหม ก็จะเห็นนี่แหละนะครับที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็เช่นตาจมูกปากและฟัน เท้าเห็นไหมขาในส่วนเนี้ยเขาเรียกว่าตำแหน่งที่มันอยู่นะครับนะ ใครไม่มีมือมันอยู่ที่หน้าผากนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งต่างๆที่เรามองเห็นถ้าเรายืนมองในกระจกเราก็จะสามารถมองเห็นร่างกายของเรานะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับให้เรา ได้เรียนรู้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ในอาทิตย์หน้านะครับ นักเรียน สวัสดีครับ
<laughs>